มาเฉลยโจทย์หน้าเพจกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice มีคำว่า transform รูปต่างๆกันนะฮะ ขอเฉลยเร็วๆก่อนนะฮะ ตอบเป็นข้อแมวเหมียวครับ ให้นักเรียนจำแบบนี้นะว่าคำนามบางคำอาจจะตามด้วย to verb pure ได้ คำนามบางคำอาจจะตามด้วย to verb pure ได้ ยกตัวอย่างเช่น proposal ที่แปลว่าข้อเสนอฮะสมมติครูเบิร์ตบอกว่า ข้อเสนอของพวกเขาในการที่จะสร้างโรงงานใหม่ นั้นได้ถูกปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อเสนอที่จะสร้างโรงงานใหม่ไอ้ to ตรงนี้มักจะแปลว่าที่จะนะครับ แต่มันไม่ใช่คำนามทุกคำนะที่ตามด้วย to verb pure ได้ อาจจะต้องท่องว่าคำไหนออกสอบบ้าง ตอนนี้เท่าที่ครูเบิร์ตเจอมานะฮะ ข้อสอบเนี่ยออกอยู่คำเดียว ถ้าเกิดมีออกเพิ่มครูเบิร์ตค่อยมาบอกเพิ่มนะ ที่เคยเจอเนี่ยคือ decision แปลว่าการตัดสินใจ เช่น decision to quit the group ปีเตอร์เนี่ยปฏิเสธที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะออกไปจากกลุ่มนี้นะฮะปีเตอร์ปฏิเสธการพูดถึงการตัดสินใจของเขาที่ลาออกไปจากกลุ่มอ่ะสมมติมีกลุ่มในการทำงานร่วมกันกลุ่มนี้มี 5 คนปีเตอร์ตัดสินใจลาออกปีเตอร์ขอไม่ให้สัมภาษณ์แล้วกันว่าลาออกไปทำไมอะไรแบบนั้นนะฮะอันเนี้ยออกสอบแน่นอนนักเรียนจำให้ดีๆฮะ decision to decision to decision to ตามด้วย verb pure ได้ด้วยนะครับ ถัดไปฮะ decision ตามด้วย to verb pure ได้นะ ที่มาดูโจทย์เรา โจทย์เราเนี่ยเป็น proposal ดังนั้นมันตามด้วย to verb pure ได้ ลองแปลทวนดูนะฮะเขาบอกข้อเสนอในการเปลี่ยนแปลงตึกที่ไม่มีคนอยู่อ่ะ ตึกร้างนะฮะ ให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้า จะมีการถกกันเรื่องนี้คุยกันเรื่องนี้ในวันอังคารฮะ vacant แปลว่า ว่างเปล่า ไม่มีผู้อยู่อาศัย vacant ว่างเปล่า vacant ว่างเปล่านะครับ discuss ปรึกษาหารือฮะ discuss ปรึกษาหารือ ข้อเสนอที่จะเปลี่ยนแปลงตึกร้างให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้า จะได้รับการถกกันนะครับ ปรึกษาหารือกันในวันอังคารนี้นั่นเอง ตอบเป็น C cat A ผิดเพราะอะไร A ผิดเพราะถ้าเกิดมองเป็นช่อง 2 ไม่ได้ เนื่องจากมันมี verb แท้ไปแล้วคือ will be discussed ช่อง 2 คือ verb แท้นะ จะมาซ้ำกับ verb แท้คือ will be discussed ไม่ได้ เป็นช่อง 3 ก็ไม่ได้ เพราะมันจะแปลว่าที่ถูกเปลี่ยน ข้อเสนอที่ถูกเปลี่ยนแล้วตามด้วยตึกร้าง มันไม่เข้าใจ D dog ไม่ได้ เพราะเป็นคำนาม มันก็จะซ้อนกับ proposal ที่เป็นคำนาม การเปลี่ยนแปลงข้อเสนอ แล้วก็ตามด้วยตึกร้างคำนามซ้อนกัน 3 ตัวเลยเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว ตอบเป็นข้อ C cat ครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะฮะคำคมวันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากการที่ครูเบิร์ตได้ดูคลิปที่มีน้องๆดาราเนี่ยเขามาคัดตัวเรื่อง Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สร้างจากนิยายที่เบิร์ตแต่งเองนะ สร้างโดยพี่เขตฐานทัพ แล้วก็น้องเจมส์หนังหน้าโรงนะฮะ ก็คือ เมื่อประมาณเมื่อวานหรือเมื่อลืนวานเมื่อวานเนาะเมื่อวานเนี้ยนะฮะมีน้องดาราเข้ามาคัดตัวเป็นนักแสดงเป็นหนึ่งในพระเอกพระเอกเรื่องนี้จะมี2คนเป็นหนึ่งในพระเอกที่ชื่อว่าภูผานะฮะก็มีเข้ารอบสุดท้ายมาประมาณ15คน ก็มีการคัดตัวกันอย่าง หนักหน่วงนะฮะแต่สิ่งที่ KruBird คิดก็คือว่าเฮ้ยน้องๆที่มาคัดตัวเนี่ยมีความกล้าหาญมากเลยนะเพราะว่าบทภูผาเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่หล่อมากหล่อแบบเทพอ่ะดังนั้นคนที่มาคัดตัวเนี่ยเขาจะได้รับความกดดันหลายๆอย่างเช่น พอเขามาออกหน้ากล้อง พอเขาถูกแคปรูปไปลงใน Twitter ไปลงใน Facebook แบบเนี้ยก็ย่อมต้องมีคนวิจารณ์ว่าเฮ้ย คนเนี้ยหล่อหรือไม่หล่อคนเนี้ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ดังนั้นเวลาเขามาอ่านย้อนหลังเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้เขาก็อาจจะรู้สึกแบบ เสียใจได้หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกนอยได้ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะใครๆก็คงเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่ไม่ได้สมหวังอะไร ทุกประการแต่ KruBird อยากจะชื่นชมว่า คนที่เขาเข้ามา คัดตัวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่กล้าที่จะทำตามความฝัน กล้าที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ตอนที่ KruBird อยู่ม.ต้น KruBird ชอบร้องเพลงมากและอันเนี้ยเขามีการประกวดร้องเพลงภาษาอังกฤษ พ่อกับแม่ก็เชียร์ให้ KruBird ไปสมัครก็บ้ายอก็ไปสมัครนะฮะปรากฏว่ามีสมัครอยู่2คน แต่น้องอีกคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงนะร้องเพลงเก่งมากแล้วอันนี้พอไปร้องด้วยกันอ่ะ KruBird กลับเลยไม่ฟังผลแล้วน้องก็เดินมาบอกว่าพี่เบิร์ตไม่ฟังผลหรอก พี่ KruBird ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ฟังไม่ได้อยู่แล้วแต่ปรากฏชนะนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่น้องเขาร้องเพราะมากนะแต่เราก็ร้องดีระดับหนึ่งแหละแต่ว่าก็รู้สึกไม่ได้ดีกว่าเขาอะนะฮะแต่บังเอิญเราชนะทีเนี้ยก็ไปบอกเพื่อนบอกเฮ้ยเราชนะแหละ เพื่อนถามว่ามาแข่งกี่คน KruBird ก็บอก2คนเพื่อนก็ส่ายหน้าบอก2คนเองอะไรเงี้ย KruBird ก็ไปเล่าพ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็ให้กำลังใจดีมากบอกว่า2คนเองแล้วทำไมอ่ะก็คนอื่นเขาไม่ได้เข้าแข่งก็แสดงว่าเขา ไม่ได้เป็นผู้ชนะ แต่เราเข้าแข่งเราถือว่าเราเป็นผู้ชนะและเราเป็นคนที่เลือกทางเดินชีวิตของเราเองดังนั้นไม่ว่าคนเข้าแข่งขันน้อยหรือเยอะนะฮะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า เราเนี่ยกล้าที่จะเสี่ยงหรือเปล่ากล้าที่จะยอมรับแรงกดดันหรือเปล่าฝากคำคมทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับว่า be miserable แปลว่า miserable ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่าคล้ายๆหดหู่นะครับ or motivate yourself motivate แปลว่ากระตุ้นนะฮะ whatever has to be done is always your choice นะฮะ ไม่ว่าจะเศร้าซึมนะไม่ว่าจะกระตุ้นตัวเองให้ร่าเริงแจ่มใสหรือมีแรงกายแรงใจอ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ มันเป็นทางเลือกของคุณเสมอนะฮะ ทุกๆวันเรามีสิทธิ์เลือกนะฮะ ดังนั้นพยายามเลือกให้ดีที่สุด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะพอวันเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้นะครับ